สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงานเข้าแล้วครอบครัวหัวร้อนกระบะป้ายแดงจะว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับครอบครัวหัวร้อนที่เดินทางไปที่ไหนมักจะมีวีรกรรมให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆและจากวีรกรรมล่าสุดที่เอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่นทำเอาชาวโซเชียลได้ตั้งข้อสังเกตว่ารถกระบะที่ครอบครัวหัวร้อนนำมาใช้ทำไมยังคงเป็นป้ายแดงอยู่ล่าสุดเพจข่าวช่องวันก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าคนดูข่าวตั้งข้อสงสัยครอบครัวหัวร้อนที่ล่าสุดโผล่ขอนแก่นคาดว่าจะใช้กระบะยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า และไม่มีการจำหน่ายนานแล้วเหตุใดจึงยังใช้ป้ายแดงฝากกรมขนส่งทางบกช่วยหาข้อเท็จจริงเดือนที่แล้วมีเรื่องกับตำรวจก็ยังเป็นป้ายแดงอยู่มีเรื่องล่าสุดที่ขอนแก่นสังคมสงสัยทำไมยังเป็นป้ายแดงสถานีต่อไปจังหวัดร้อยเอ็ดเตรียมตัวต้อนรับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ